สวัสดีครับ พบกับผมคือเก่าเสี่ยแมนปากโปรมื้อนี้เสนอเมนูหยังครับ
ไอ้ไอ้สดเด้
เสนอเมนูอาหารพื้นบ้านครับขัวหนูนา ตอนนี้เบิ่งเครื่องปรุงครับ เครื่องที่เราเตรียมไว้ ผัดเครื่องซะก่อนครับ มันจะได้หอมๆ ผัดเครื่องให้หอมก่อนนะครับ ผัดไปเรื่อยๆสักประมาณสามสิบนาทีสามสิบวิถึงหนึ่งนาที มันก็จะหอมแล้วครับ เพราะว่าเราใส่แก๊ส
บ่วะ เบิ่งเสียบก่อนนี่
นี่ครับ เชฟพี่ต้นครับวันนี้
ยกเลย
นะครับ
ไปกลางนะครับ
ใช้ไฟปานกลางครับ ปล่อยมันหอมไปเรื่อยๆครับ มันก็ เคี่ยวไปนำ กลิ่นกำลังมาครับ หอมแล้ว ครับ ขั้นตอนต่อไปเอาหนูลงไปผัดครับ คลุกเคล้าไปเรื่อยๆ ให้มันเครื่องแกงเข้าไปใน เนื้อ มันจะ หอมๆครับ
มา
เครื่องคลุกเคล้า
นั่นเอา มาน้ำร้อนเอา
บ้านๆครับ เติมน้ำลงไปนิดหน่อย เนื้อหนูนากำลังเหลืองครับ มันก็จะเหลืองๆออกมา
ใส่น้ำล้างโคกนี่ร้อนหน่อย
เติมน้ำลงไป ใส่น้ำที่เราตำเครื่องปรุงนะครับ เราเอาน้ำดื่มผสมลงไป ปล่อยทิ้งไว้สักครู่นะครับ ให้ น้ำมันเดือด
ค่อยมาดูตอนสุกก็เดี๋ยว
เดี๋ยวเราค่อยมาดูตอนเราใส่ผักแล้วก็ตอนสุกนะครับ